สวัสดีครับ หน้าไม้ราชสีมาครับผม วันนี้ก็ มันยกยิงครับ วันนี้ยกยิง option เพิ่มเติมครับผมก็คือการติดกล้องนะครับ red dot red dot จุดแดงนะครับจุดแดงจุดเขียวนะครับ ปรับได้ ก็จะเป็นการยิงเร็วครับ เป็น dot ยิงเร็ว แสงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับแสงให้ดูครับว่ามันเข้มแค่ไหน เป็นสีแดงครับนี่ นะครับผม เห็นไหมครับ สีแดงนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ นี่ผมปรับเบอร์4นะครับผม จะได้เห็นชัดๆไปก่อน แต่การใช้งานก็ สักเบอร์3เบอร์5ครับแล้วแต่ว่าจะแจ้งหรือไม่แจ้งนะครับ นะก็ประมาณนี้สีเขียวนี่นะครับ โอเคครับผม ก็ เดี๋ยวจะมาลองดูครับนะครับ10 เมตรครับ เป้าก็อยู่ตรงนี้ นี่เป้าอยู่ตรงนี้ นะครับผม การยิงผมก็จะใช้สีแดงนะครับ สีแดง ครับ เห็นหรือเปล่านะนี่ครับสีแดงนะครับ โอเค พร้อมยิงนะครับก็อยู่ 3,700 นะครับแพงกล้องนะครับ กล้องก็จะเป็นของแท้ครับ ราคาก็990นะครับขาก็320 บาท เป็นยิงเร็วครับผม ลองดูครับ ผมจะยิงแผ่น สีทองทองนะครับผมนะ ลองดูครับผม มืออาจจะสั่นนะครับใช้เวลาหน่อยนึง แสงมันจ้าไปเราก็ปรับนะครับ ให้มันพอ สลัวสลัวนะครับเห็น มันจะได้ไม่ไปบังนะครับ มือมันสั่นนะครับ มือค่อนข้างสั่นครับ <laughs> บอกเลย ยิ่งยกนานยิ่งสั่นครับ โอเคครับผมนะครับ ก็ นี่ครับแผ่นสีทองๆนะครับนะ ก็อยู่ประมาณทักนิ้วโป้งนี่แหละครับ นะครับก็สนใจนะครับ 0629872011 นะครับ หรือดู YouTube ได้นะครับ ปืนยิงปลาราชสีมานะครับ ปืนยิงปลาราชสีมาแล้วก็เพจนะครับปืนยิงปลาราชสีมา กับเพจหน้าไม้ราชสีมาครับผม ตัวนี้ก็ 3,700 นะครับ 3,700 บาท รวมกล้องรวมทุกอย่างแล้วนะครับ รวมกล้องรวมทุกอย่างแล้วนะครับ เป็น130ระบบ roller นะครับ130ระบบ roller แล้วก็กล้องนะครับผม ถ้าไม่เอากล้องก็อยู่แค่ 2,400 นะครับ 2,400 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็แพงกล้องนะครับต้องบอกก่อนเลย แต่เป็น option เพิ่มเติมครับ ถือว่า ยิงสนุกขึ้นครับผมนะยิงง่าย โอเคครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ